สวัสดีค่ะวันค่ะ วันนี้มาผัดเปรี้ยวหวานไก่นะคะ เจียวกระเทียมนะคะ เหลืองๆเลยค่ะ กระเทียมเจียวของเรานะคะ แล้วก็ใส่ไก่นะคะ ผัดไก่กับกระเทียมเจียวของเราก่อนนะคะ ให้หอมๆเลยค่ะ นี่นะคะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่นะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ใส่น้ำตาลใส่เครื่อง เครื่องปรุงนะคะ เราทานรสอะไรเราก็ใส่นะคะ ตามใจเรานะคะ เปรี้ยวหวานไก่นะคะ หอมๆเลยค่ะ เราก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้วนะคะ ผักของเราค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ก็มีแตงกวา หัวหอม มะเขือเทศนะคะ นะคะ หอมๆมากเลยค่ะ นี่นะคะ ผัดเปรี้ยวหวานของเราค่ะ เปรี้ยวหวานไก่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ สีสัน หอมๆนะคะ ปล่อยเขาเดือดก่อนนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานของเรานะคะ หอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ เมนูบ้านๆค่ะ แต่มีประโยชน์นะคะ ได้ทานผักหลาย หลายอย่างนะคะ ค่ะ เปรี้ยวหวานของเราใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะคะ นี่ค่ะ หอมๆเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ หอมๆอร่อยเลยค่ะ นี่นะคะ กลิ่นหอมมาเลยนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานของเราค่ะ หอมน่าทานนะคะ เมนูบ้านๆสไตล์วันค่ะ ผักค่ะวันนี้ค่ะ ทานผักมีประโยชน์นะคะ หอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ สีสันน่าทานค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวเขาสักแป๊บนึงนะคะ จะหอมมากเลยค่ะ เดือดนะคะ เดือดน่าทานมากเลยค่ะ หอมๆเลยค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ของเรานะคะ แซ่บๆเลยค่ะ นี่นะคะ เมนูบ้านๆค่ะ กับวันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ทานผักมีประโยชน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ต้นหอมนะคะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ นะคะ เราก็ใส่ต้นหอมนะคะ หอมๆเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ต้นหอมของเรา ผัดเปรี้ยวหวานไก่นะคะ